ครับนี่คือการดูดวงของหมอ Ae Tarot นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ มาดูว่าสัปดาห์นี้ท่านจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ที่ท่านได้ใบที่หนึ่งได้ Page of Pentacles นะครับใบที่สองได้เรื่องของสองถ้วยนะครับใบที่สามได้เรื่องของ Justice นะครับไพ่ใบที่สี่ได้เรื่องของ Page of Pentacles นะครับแล้วก็ใบที่ห้าได้เรื่องของสี่เหรียญเรื่องของการเงินเงินที่รอคอยประจำสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีนะครับ มีโอกาส ได้เงินที่รอคอยอยู่นะครับหรือว่าจะไปทำเรื่องกู้ในเรื่องของการเงินก็ดีนะครับเรื่องของการเงินค่อนข้างเด่นแต่ถ้าเรื่องของการเสี่ยงดวงเลขที่ ถูกโฉลกคือเลขที่สี่นะครับ สำหรับเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเด่นนะครับเพราะว่าถ้าคนไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคู่นะครับแต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์นี้น่าจะได้ เดินทางหรือว่าสวีทกันนะครับดวงการเดินทางปลอดภัยนะครับดวงสุขภาพเรื่องของดวงสุขภาพก็ปกตินะครับไม่มีอะไรดวงเรื่องของการงานงานที่ได้รับมอบหมายจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับก็ถือว่าการงานราบรื่นนะครับหรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวในสัปดาห์นี้ก็เรื่องของการเงินก็ค่อนข้างดีนะครับก็ขอจบการดูดวงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ